ก่อนอื่นต้องกราบสวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นักเทรดเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับ วันนี้ล้วงรู้ Channel มาอัปเดตข่าวสารวงการคริปโตเคอเรนซีนะครับ ช่วงดึกนะของวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ แล้วก็จะมาอัปเดตข่าวสารวงการ LUNA Classic LUNC ตามโปรเจกต์ตามหน้าที่ของช่องเลยนะครับ ไม่มีอะไรก็จะหามาคุยกันมากล่าวกันให้ได้นะ โดย อี พี นี้ไม่มีอะไรมากเลยนะครับ จั่วหัวคลิปมาว่า LUNA Classic ยิ่งเผายิ่งดิ่งจริงหรือนะ แล้วก็จะมีเสี่ยโดงานเข้านะ แล้วก็ในปกคลิปนะครับจะมีเหรียญ เอ พี ที Coin นะครับหรือว่า Aptos เนี่ยบวกไปถึง หกร้อยหกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาเลยนะครับ แต่ว่าราคานี่ผมยังงงๆอยู่นะ อยู่ใน Binance นี่บวกไป หกร้อยหกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่อยู่ใน Market Cap นี่บวกไปประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ นะ ก็อาจจะเป็นคู่เงินด้วยหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับ ส่วนที่บอกว่า LUNA Classic ยิ่งเผายิ่งดิ่งจริงหรือนี่คือมันดิ่งตาม Market Cap ทั้งกระดานนะครับ คือตอนนี้เศรษฐกิจทั่วโลกนี่ยังลุ่มๆดอนๆนะไอไปดูดัชนีหุ้นของสหรัฐอเมริกานะครับ คือเดี๋ยวดีเดี๋ยวลงเดี๋ยวลบเดี๋ยวบวกอยู่นะ คือมั่วเมี่ยไปหมดเลยนะครับตอนนี้แล้วกระดานคริปโตเนี่ยแทบจะทั้งกระดานเลยนะครับ คือนำโดยพี่ใหญ่ บี ที ซี เนี่ยดึงลงมานะ ก็เลยได้รับผลกระทบกันทั่วหน้านะครับ ส่วน Proposal หรือว่าโปรเจกต์การฟื้นฟูต่างๆนี่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ เมื่อวานก็ Proposal ห้าสองสามสี่ นะ ผ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นเอกฉันท์เลยนะครับ จากการกับการ burning ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะ จากเดิม หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วน Binance นี่ก็โอ้โหสนับสนุนเต็มที่เลยนะเอาค่าธรรมเนียมของตัวเองนะมา burning ช่วยนะครับ ไปถึง สาม รอบแล้วนะ รอบแรกนี่ ห้าพัน กว่าล้านเหรียญนะครับ รอบสอง สองพัน กว่าล้าน แล้วก็รอบสามก็ สองพัน กว่าล้านนะ แต่จะบอกว่าเป็นหมื่นล้านเหรียญแล้วนะครับสำหรับ Binance เนี่ย ก็เริ่มจากมาดูราคาภาพรวมจาก Exchange Bitkub เลยนะครับ ช่วงประมาณเกือบสี่ทุ่มนะ โอ้โห แดงกันทั้งกระดานเลยนะ นำโดยพี่ใหญ่ บี ที ซี นะครับก็คงตัวแหละ แต่ว่า Ethereum นี่ลบไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ เอ็กซ์ อาร์ พี ลบ สองเปอร์เซ็นต์ นะ ส่วน LUNA Classic นี่ลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็ถือว่าหนักหน่วงนะสำหรับท่านที่เพิ่งเข้านะครับ หรือว่าเข้าใหม่เนี่ย ส่วนท่านที่ร่วมกาวกันมาตั้งแต่ก้นเหวนี่ก็ยังลอยตัวอยู่นะครับ คือตอนนี้ก็ประมาณเกือบ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่นะ ถ้าเกิดนับจากช่วงก้นเหวนะครับ ประมาณเดือนพฤษภาคมนะแนวรับแนวต้านนี่คือแล้วแต่เทคนิคของแต่ละท่านเลยนะครับ <laughs> ว่าแนวของตัวเองจะอยู่แนวไหนนะ ตอนนี้มันหักปากกาเซียนจริงๆนะครับ ก็มีคำคมมาฝากนะครับ จากนักลงทุนผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกนะ ปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์นะ โดยปู่แกเคยให้คำคมด้านบริหารความเสี่ยงไว้นะครับ บอกว่า never test the depth of the river with both the feet นะ อย่าวัดความลึกของแม่น้ำด้วยขาทั้งสองข้างพร้อมๆกันนะครับ คือถ้ายังไม่รู้แจ้งกระจ่างนะ ไม่ควรจะเทหมดหน้าตักไปกับการลงทุนสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะครับ คือต้องศึกษาให้รู้แจ้งเห็นจริงก่อนว่างั้นนะ ส่วน Luna Classic เนี่ยมันตอนนี้มันขึ้นอยู่ที่ความเชื่อมั่นของแต่ละคนดีกว่า ความศรัทธาของแต่ละคนนะครับ ความกาวนะ เหมือนช่องผมนี่กาวอย่างเดียวนะ แล้วก็ต้องย้ำกับเพื่อนๆเสมอนะครับ ว่าผมก็เป็นเพียงนักลงทุนคนหนึ่งนะ เหมือนทุกๆท่านเลยนะครับ แค่มาพูดข่าวให้ฟังเฉยๆนะ แล้วก็มากาวกันเฉยๆนะครับ ไม่ได้มีความรู้ความสามารถอะไรเลยนะ ก็อย่าไปเชื่อผมเยอะนะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะพิจารณาเอาเองเลยนะ ส่วน เอ พี ที Coin นะครับ หรือว่า Aptos เนี่ยอยู่ในกระดาน Binance นะ ก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ ตอนนี้เห็นว่าบวกไป หกร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ มาอัปเดตข่าวสารจากสยามบล็อกเชนนะครับ อัปเดตแรงขุดเหรียญ Dogecoin พุ่งทำจุดสูงสุดในรอบเจ็ดเดือนหลังอีลอนมัสก์เข้าซื้อกิจการ Twitter นะ อีลอนมัสก์ก็ค่อนข้างมีอิทธิพลอย่างมากเลยนะ เซียโดนะครับ ผู้ก่อตั้งเทอร่าอาบอบนวดนะ ขวัญผวาหลังถูกนักลงทุนทั่วโลกส่งข้อความข่มขู่เป็นจำนวนมากนะครับ และตอนนี้ก็ยังหนีหมายจับอยู่ด้วยนะเฮียแกเนี่ย และก็เป็นไปได้ว่าการเผาครั้งที่สี่ของ Binance เนี่ยจะมาเร็วๆนี้นะครับ Binance เผาเหรียญ LUNC รอบสามเนี่ยไป สองพันห้าร้อย กว่าล้านเหรียญนะ แล้วก็หรือว่า Bitcoin กำลังจะพุ่งขึ้นในเวลาอันใกล้นะครับ เพราะว่า Bitcoin เนี่ยมูลค่ากว่า เก้าหมื่น ล้านบาทถูกโอนจากเว็บเทรดไปแล้วนะตอนนี้ แล้วก็ข่าวจากทันโลกเทรดเดอร์ เค พี นะครับ ดัชนี Next Step กลับตัวเป็นลบแล้วคืนนี้หลังจากที่ดีดขึ้นไปบวก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ล่าสุดปูตินนะเสียปูยังไม่ยืนยันที่จะมาร่วมประชุมเอเปกในไทยนะครับ พิจารณาเรื่องความปลอดภัยอยู่นะ ตลาดหุ้นสหรัฐดีดกลับมาปิดบวกทั้งแผงนะครับ ดาวโจนส์ปิดบวกไป สามร้อยสี่สิบ จุดนะ Next Step และ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดบวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือปฏิเสธไม่ได้เลยนะว่าไอ้พวกดาวโจนส์ Next Step เอส แอนด์ พี ห้าร้อย อะไรเนี่ย เดี๋ยวนี้มันค่อนข้างมีอิทธิพลต่อวงการคริปโตเคอเรนซีด้วยนะครับ แม้กระทั่งข่าวการเมืองต่างๆนะ เดี๋ยวนี้ไม่ใช่เพียงแค่เฟดอย่างเดียวนะครับ จะมาขึ้นดอกเบี้ยหรือว่าประกาศ ซี พี ไอ อะไรเนี่ย ข่าวทุกข่าวเนี่ยรู้สึกว่าจะมีผลกระทบนะ ก็ไม่รู้แนวทางยาวๆเนี่ยอาจจะเป็นนิมิตหมายอันดีก็ได้นะครับ แล้วก็มีข่าวที่น่าสนใจนะ หุ้นรองเท้าดังพุ่งนะครับ บริษัทที่เป็นตัวแทนขาย Converse ในประเทศไทยเนี่ย ได้ยินว่าพุ่งสูง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หลังจากมีลุงศักดิ์ปะทะศรีสุวรรณนะ ตอนแรกผมก็คิดว่าเอ๊ะข่าวโจ๊กหรือเปล่านะ ก็เลยไปหาข้อมูลดูนะครับ เห็นว่าเป็นบริษัทลิกสปอร์ตอะไรเนี่ยนะครับ หุ้น อาร์ เอส พี นะ และปรากฏว่ามีการบวกจริงๆนะครับ เลยไปหาข้อมูลเจาะลึกเข้าไปอีกนะ วันที่ สิบแปด เนี่ย ราคาเปิดมาอยู่ที่ สองจุดสี่สอง นะครับ และราคาสูงสุดวันนั้นนะอยู่ที่ สองจุดเก้าแปด เลยนะ คือปรากฏว่าหุ้นพุ่งจริงนะครับ แต่ว่าลุงศักดิ์เนี่ยออกมาบอกกันนะว่ารองเท้าแกเนี่ยเกือบแกแกซื้อมาจากสำเพ็งนะคู่ละสองร้อยบาทนะครับ แต่ว่าราคาหุ้นเนี่ยพุ่งจวดไปแล้วนะ ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยให้เฉยนะครับ อี พี นี้ไม่มีอะไรเลยนะ ก็มาคุยกันเฉยๆนะครับ มาคุยข่าวกันเฉยๆหากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ขอขอบพระคุณเครดิตข่าวสารดีๆจากสยามบล็อกเชนทันโลกเทรดเดอร์ เค พี คอยมาเก็ตแคปแล้วก็ Bitkub นะครับ ขอขอบพระคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมขอให้ร่ำรวยร่ำรวยกันยิ่งขึ้นนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะพยายามหาข่าวใน Twitter เนี่ยมาอัปเดตมาคุยกันให้ได้นะครับ เกี่ยวกับ Luna Classic อี พี นี้ลากันไปเพียงเท่านี้เลย ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ สวัสดีครับ
Fatality.